สวัสดีครับ วันนี้ทางวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับ ก็มีเจ้าisuzu TFR หรือฉายามเรียกมังกรทองนะครับ เป็นตัวรถที่ค่อนข้าง เป็นรถคุณหมอนะครับคันนี้นะครับ แต่ว่าก็เป็น 2-3 มือมาแล้วนะครับ แต่ว่าสภาพค่อนข้างดีเลยนะครับ เป็นรถ ที่ทนอึดทนมากนะครับสำหรับมังกรทองใครที่เคยใช้จะติดใจนะครับ แล้วก็เรื่องประหยัดน้ำมันนี่ สุดๆเลยครับผมคันนี้นะครับ สุดๆเลยนะครับ เรื่องประหยัดนะครับ เราดูสภาพภายนอกกันก่อนนะครับ ยางหน้าดีคู่นะครับ ยางหน้าสภาพดีคู่เลยครับเป็นของ Maxxis นะครับ ภายนอกรถบางๆนะครับ บางๆบางๆนะครับ แต่ว่ามียางหลังนะครับ ที่เป็นยางด้อยนะครับ ยางหลังจะค่อนข้างด้อยนะครับ คู่เหมือนกันนะครับ นี่ครับบางๆครับ สภาพรถน่าใช้นะครับ เคยสาดสีมาแล้วนะครับคันนี้ นะครับ ไม่ใช่สีเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ นี่ครับดูต่างๆค่อนข้างโอเคนะครับ แม็กไลนง liner เนี่ย สภาพถือว่าโอเคนะครับ เกือบ 80-90% เลยนะครับ พื้นสวยนะครับ ก็มีตำหนินี่ครับตำหนิ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายเทียมนะครับ ท้ายเทียมก็จะมีผุนิดหน่อยนะครับ แต่ยังใช้งานได้นะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเป็นตัวหนังสือใหญ่อันนี้เป็นฝาท้ายแท้นะครับฝาท้ายที่เขาใส่ตรงรุ่นมานะครับ ไม่ใช่แท้ แล้วก็ ตัวนี้เป็น90แรงนะครับ ตัวแรกนะครับ90ปีแรกปี35นะครับ แล้วก็นี่ครับมีตำหนิบ้างนะครับเสียดสี นะครับ ดูภายนอกนะครับ แล้วก็ ไปดูห้องเครื่องยนต์ครับ ดูเครื่องยนต์ นะครับ เครื่องยนต์ก็นะครับ ตัวนี้เป็น90แท้นะครับ90แรงม้าแท้นะครับ นี่ครับฝาเป็น90ตัวแรกจะปั๊มนะครับ ปั๊มเป็น90 HP นะครับ เพจเดิมๆนะครับเป็นเดิม TFR นะครับ54นะครับ เป็นเครื่อง 2005 นะครับ แล้วก็ เป็นตัว power แต่เป็น power ติดตั้งนะครับ ไม่ใช่ power แท้ ถ้า power แท้อยู่ที่เพจนะครับ จะบ่งบอกว่าเป็น HPY นะครับ ตัวนี้เป็น HP นะครับ เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ เป็นตัว SL นะครับ แบต ค่อนข้างดีเลยครับ สภาพโดยรวมถือว่าโอเค ห้องโดยสารนะครับสำหรับรถสีขาวได้สภาพประมาณนี้ก็ถือว่าดีนะครับ บางคันมันจะค่อนข้างซีดด่างนะครับสกปรกแล้วล้างไม่ค่อยออกนะครับนี่ครับเม็ดอาร์คเห็นชัดๆนะครับ พวกนี้ ไล่ดูความเดิมนะครับ หน้าเดิมๆเลยนะครับฝากระโปรงสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ เป็นฝาแท้นะครับ คันนี้เครื่องดีแอร์เย็นนะครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องนะครับ แต่ผมลองสตาร์ทนะครับ เจ้าอีซูเนี่ยเสียงเครื่องจะค่อนข้างดังหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเฟืองนะครับ ไม่ใช่สายพานนะครับ เนี่ยเสียงเครื่องก็ค่อนข้างโอเคนะครับดูฟังเสียงรอบเครื่องนะครับ นี่ครับรอบเครื่องค่อนข้างมาดีนะครับรถสำหรับอีซูซุนะครับ มีไอเพียงเล็กน้อยนะครับสำหรับอีซูซุอายุประมาณนี้ก็จะมีบ้างนะครับแต่ว่าผ่านพวกนี้มาบางคันนี้ไอจนน้ำมันกระเด็นยังใช้ได้อีก 4-5 ปีได้เลยนะครับผม ดูระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำ อันนี้ขี่มาสัก 3-4 กิโลนะครับมาถ่ายรูปที่นี่นะครับ น้ำไหลเวียนปกตินะครับแต่ขาดน้ำยานะครับจนไม่มีสีนะครับ น้ำไหลเวียนปกติพวกนี้อยู่ทนครับใช้งานได้ดีนะครับ ภายในห้องเครื่องจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูในห้องโดยสารบ้างครับ ห้องโดยสารนะครับ นี่ครับคันนี้เป็น90แท้นะครับกระจกยังเป็นกระจกแท้อยู่เลยนะครับ กระจก 90 HP แท้นะครับจริงๆสติกเกอร์พวกนี้บ่งบอกความเดิมได้ดีนะครับ แล้วก็จะมีด้านหลังนะครับเป็นสติกเกอร์โอเค แต่ เขาไปทำสีแล้วพ่นมานะครับ มันเลยพ่นทับไปเลยครับจริงๆพวกนี้สำคัญนะครับสำหรับ รถพ่อค้าดูซื้อขายนะครับ แล้วก็ภายในนะครับ ดูภายในค่อนข้างสวยเลยนะครับแผงประตูนะครับสภาพดีมากนะครับสภาพดีดีกว่าคันโฟนะครับสำหรับแผงประตูนะครับ คอนโซลแอร์เย็นนะครับ แอร์หนาวๆเลยนะครับเล่มพร้อมนะครับ ภายในสวยงามนะครับคันนี้วิ่งอยู่แค่ 300,000 กว่าโลนะครับ เบาะยังสวยได้ทรงยุค 90 ดีมากนะครับ นี่ครับพวกเบาะแคป ยังสภาพดีอยู่เลยนะครับ ใครได้ไปใช้คันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ รถคันนี้ไม่มีจมน้ำไม่มีน้ำท่วมนะครับไม่มีชนหนักนะครับ นี่ครับเล่มนะครับ เล่มตอนแรกเจ้าของเก็บไว้นะครับหาไม่เจอ พอจะไปต่อภาษีหรือว่าเขาไปเข้าไฟแนนซ์นะครับ พอไปเขาก็แนะนำให้ไปหาที่ขนส่งเขาก็จะทำเล่มใหม่ให้พอทำเล่มใหม่กลับมาหาเล่มเก่าเจอนะครับก็เลยได้เป็น2เล่มนะครับจริงๆเล่มเก่าก็ใช้ไม่ได้แล้วแหละแต่นี้เจ้าของรถให้มานะครับก็มีเล่มใหม่มานะครับ ถ้าไม่ซีเรียสก็เอาไปได้เลยครับรถคันนี้นะครับ สภาพนะครับคันนี้ก็ รถจดทะเบียนปี2535นะครับเป็น90 HP 90 ตัวแรกจริงๆนะครับเป็น90แรงม้านะครับ แล้วก็ ราคานี้ตั้งอยู่ที่ 99,000 บาทนะครับไม่ถึงแสนนะครับ 99,000 บาท นะครับ โอเคครับเบื้องต้นจะอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาลองขับนะครับว่าการขับขี่จะเป็นยังไงบ้างนะครับพอเอาไปใช้งานได้ สัก5 ปี 10 ปีจะได้ไหมนะครับเดี๋ยวดูเรื่องช่วงล่างนะครับแล้วก็ ระบบต่างๆนะครับเดี๋ยวลองขับเลยครับ นะครับผม ก็คันนี้นะครับระบบไฟนะครับ ติดปกตินะครับระบบไฟนี้กดใช้งานได้นะครับตัวนี้เป็นแบบกดนะครับไม่เหมือนพวกโตโยต้าอะไรนะครับ ไมล์ก็วิ่งอยู่แค่ 359,000 นะครับก็ถือว่ารถ20กว่าปีนี้ก็ถือว่าไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับบางคัน 500,000 เป็นล้านโลยังขี่ได้นะครับอีซู นะครับ เนี่ย power ก็ค่อนข้างเบาสบายนะครับ แอร์นี่หนาวเลยนะครับหนาวมาก เปิดเบอร์1ก็พอนะครับระบบแอร์นะครับเย็น ได้ feel ยุค 90 มากเลยครับคันนี้ นะครับ อัตราเร่งผมชอบ TFR ในอย่างหนึ่งนะครับ เป็นรถที่ไม่มีเทอร์โบเป็น NA แต่ว่าอัตราเร่งรอบค่อนข้างมาเร็วนะครับ บางทีเทียบเท่ากับดากอนถ้าเดิมๆนะครับ บางทีอาจจะวิ่งดีกว่าดากอนก็มีนะครับบางคันนะครับ พวกนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะมากมายนะครับทำแค่ปั๊มก็วิ่งดีแล้วนะครับ ก็ช่วงล่างก็ถือว่าพอได้นะครับ แต่ถามว่าจะเอาดีเลยนะครับมันสู้พวงมาลัย power แท้ไม่ได้นะครับคันนี้เป็น power ติดตั้ง เราต้องค่อนข้างใช้การควบคุมที่ค่อนข้าง ระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่าการเข้าโค้งถ้าหมุนแรงเกินไปเหมือนมันเร็วเกินไปนะครับสำหรับ power นะครับ power ติดตั้งแต่ มันดีอย่างก็คือมันได้ ช่วยแรงนะครับในการเลี้ยวดีอยู่นะครับก็ถือว่าโอเคบางคันนี้power ติดตั้งนี้ไม่ดีเลยนะครับดึงซ้ายดึงขวานะครับอันนี้ก็ ถามว่าดึงซ้ายดึงขวาก็มีนิดนึงนะครับที่ต้อง ถ้าเราไม่แก้เราก็ต้องขับระมัดระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมพาลองถนนใหญ่นะครับวิ่งทำความเร็วดูว่า มันจะได้ความเร็วประมาณสักเท่าไหร่นะครับ เกียร์ค่อนข้างแน่นดีอยู่นะครับเกียร์ดีนะครับ ช่วงล่างโช้คระบบต่างๆถือว่าดีอยู่นะครับจะมีแค่ระบบพวงมาลัย power ที่ ไม่แม่นยำเท่ากับพวงมาลัย power แท้นะครับ ท่านใดสนใจคันนี้ก็ มาดูรถได้นะครับที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เบอร์โทรผมก็เบอร์เดิมครับ098นะครับ274 4279นะครับ เบอร์ 098 274 4279ครับ ID Line ก็ 0944754441 นะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราลองวิ่งถนนใหญ่นะครับว่าทำความเร็วได้ประมาณสักเท่าไหร่นะครับสักกิโลนะครับ รอบขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับ เป็น NA ที่วิ่งดีนะครับ เสียงเครื่องอาจจะดังหน่อยนะครับสำหรับพวก T-bar นะครับ พวกนี้มันเป็นเฟืองนะครับใช้ระบบเฟืองนะครับไม่ใช่เป็นสายพานเหมือนกับพวก Toyota Mighty ที่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับแป๊บเดียวก็80 90นะครับอัตราเร่งถือว่าดีนี่เกียร์5แล้วนะครับเกียร์5 90รอบดีมากครับไม่จำเป็นต้องมีเทอร์โบแต่วิ่งมีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ100แล้วครับแป๊บเดียว100อันนี้ต้องยกแล้วนะครับเพราะว่า ถึงทางโค้งนะครับยกคันเร่งนิดนึงนะครับ ขากลับเราลองซัดดูนะครับว่ามันจะได้สัก110 120ไหมนะครับ คันนี้เล่มพร้อมนะครับเล่มพร้อมมีภาษี ขาดนะครับ ภาษีขาดเดี๋ยวจัดการต่อให้นะครับราคาคุยกันได้เดี๋ยวต่อให้นะครับผมไม่ยากเลยนะครับ เรื่องประหยัดน้ำมันนี่ไว้ใจเลยครับพวกอีซูดากอนพวกไอ้ มังกรทองหรือว่า TFR นะครับ รหัสมันนะครับ TFR ประหยัดน้ำมันมากนะครับ เนี่ยแป๊บเดียวนะครับทำความเร็วได้ดีอยู่นะครับ นี่ครับแป๊บเดียว100นะครับ110 110แล้วนะครับผม นี่ครับค่อนข้างวิ่งได้ดีเลยนะครับมีแต่ พวกนี้มีแต่รอบขึ้นรอบขึ้นเร่งมีแต่ไหลนะครับไหลไปนะครับ นี่ไหลไปเลยนะครับ วิ่งแป๊บเดียวนะครับทำความเร็วนะครับ แป๊บเดียวถึง120นะครับถือว่ารอบอยู่ที่ 3,000 นิดๆนะครับยังไม่ถึง 3,500 นะครับพอวิ่งได้120ก็ถือว่าโอ้คันนี้วิ่งดีนะครับจริงๆเจ้าของเดิมไม่ขี่เร็วนะครับ ใช้ความเร็วไม่เร็วนะแกเป็นหมอนะครับเจ้าของเดิมนะครับ พอขี่รถแค่ไม่เกิน 60-70 กิโลเมตรนะครับแกอายุเยอะแล้วนะครับ น่าจะประมาณ 50-60 แล้วนะครับ ครับก็ท่านใดสนใจฝากไว้ด้วยครับคันนี้นะครับ isuzu TFR นะครับหรือมังกรทองนะครับ เป็นเครื่อง 90 แล้วนะครับ ก็ สนใจก็โทรสอบถามกันได้นะครับ เบอร์เดิมนะครับเบอร์ 0982744279 นะครับผม ราคา 99,000 บาทต่อรองกันได้นะครับ หา TFR ใช้นะครับช่วงนี้ค่อนข้างหายากสภาพดีไม่ค่อยมีนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยครับคันนี้ขอบคุณครับ